สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ระยองฮิกันนะคะ วันนี้นะคะเราเดินทางมาจากลพบุรีมุ่งหน้าไปที่ระยองใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงนะ และที่แรกที่เราจะพาไปแวะนั่นก็คือร้านอาหาร ที่จริงมันเป็นคาเฟ่แหละค่ะ แต่ว่ามีอาหารด้วยนะคะ เขาตั้งอยู่ที่ชายหาดสุชาดา ร้านจะอยู่ด้านขวามือนะคะ ชื่อร้านว่ามาซีคาเฟ่ค่ะ ด้านในก็จะตกแต่งได้สวยงามสไตล์ loft เลยนะคะ สีขาวกับสีน้ำตาลตัดกันสวยมากปะไปดูบรรยากาศข้างในกัน กินข้าวอิ่มแล้วเดินเล่นถ่ายรูปจนจุใจแล้วเราก็เดินทางต่อนะคะ ไปที่โรงแรมกัน เราใช้เวลาในการเดินทาง สี่สิบสี่ นาทีค่ะ เราก็จะไปโรงแรมระยองชาเล่ไปเลย ถึงโรงแรมระยองชาเล่แล้วนะคะ เราจองเป็นบังกะโลหนึ่งหลัง ซึ่งหนึ่งหลังเนี่ยพักได้หกคน จะมีสองห้อง ห้อง เอ หนึ่ง และ เอ สอง ห้องหนึ่งก็พักได้สามคน เรามาดูข้างในกันเลย เปิดมาด้านในจะเจอเคาน์เตอร์นะคะ ตรงนี้เขาจะมีร่มให้ที่หน้าห้องทุกห้องเลย พอเดินเข้ามาก็จะเจอห้องโซฟา เป็นห้องโถงโซฟา และห้องนอนของห้อง เอ หนึ่ง นะคะ ในห้องจะมีทีวี มีตู้เย็น มีแอร์ ให้เรียบร้อย แล้วก็มีกระจกรอบห้องเลยนะคะทุกคน ต่อไปเราจะมาดูที่ห้อง เอ สอง ห้อง เอ สอง ก็มีตู้ มีทีวี ตู้เย็นเหมือนกัน นอนได้สามคน และกระจกรอบห้องเหมือนกัน ส่วนนี้จะเป็นหาดหน้าห้องของเราเลย ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เด็กๆรอคอย ไปเล่นน้ำกันทุกคน ไป
แล้วผมมานอนกันสิ
ไม่ โอเค พร้อมหรือยัง พร้อมยัง หนึ่ง สองสาม หนึ่ง สอง สาม
ที่โรงแรมเขาจะมีบุฟเฟ่อาหารทะเลแล้วก็อาหารปกติตักราดได้เลยนะคะ ซึ่งที่นี่กั้งเด็ดมากทุกคน กั้งตัวโตสดๆนะคะ นี่ย่างออกมาจะเป็นแบบนี้เลย พูดแล้วน้ำลายไหลนี่คุณพ่อการันตี เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ
อร่อยไหมคะ
สดมากเลยอ่ะ
ใช่ดีจริงดีจริงใช่ดีจริง
อร่อย เยี่ยมจริง
โอเค
ใช่
มันดีมากๆทุกคน มีโอกาสก็มากันได้เลยนะคะ แล้วก็บุฟเดี๋ยวขออนุญาตไปย่างกินแล้วนะคะ บ๊ายบาย มีต่อที่ ep สอง นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะ